ส่วนที่ 1 Compressor Air Generating หรือเครื่องอัดอากาศ ระบบนิวแมติกจะแบ่งออกเป็น 6 ส่วนหลักๆโดยส่วนที่ 1 คือปั๊มลม หน้าที่หลักของปั๊มลมก็คือการนำเอาอากาศที่อยู่รอบๆตัวเรามาทำการลดปริมาตรเพื่อให้ได้ลมอัดที่มีแรงดันสูงขึ้น และนำไปใช้ในระบบนิวแมติกซึ่งโดยปกติลมอัดที่ใช้จะมีค่าแรงดันเฉลี่ยอยู่ที่ 4-6 บาร์ ปั๊มลมที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมจะมีการแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆแบ่งตามทิศทางการทำงานประเภทที่ 1 เป็นปั๊มลมที่ทำงานในแนวเส้นตรงเช่นปั๊มลูกสูบปั๊มไดอะแฟรมและประเภทที่ 2 เป็นปั๊มลมที่ทำงานในลักษณะของการหมุนเช่นปั๊มลมแบบใบพัดและปั๊มลมที่เป็นแบบสกรู ปั๊มลมแบบลูกสูบเป็นระบบการอัดอากาศแบบพื้นฐานที่ใช้ลูกสูบและวาล์วใช้ในงานอุตสาหกรรมที่ต้องการลมอัดแรงดันไม่สูงมาก Single Stage หมายถึงอากาศถูกอัดเพียงขั้นตอนเดียวก่อนส่งออก ปั๊มลมแบบแผ่นไดอะแฟรมซึ่งเป็นเครื่องอัดอากาศที่ใช้แผ่นไดอะแฟรมในการเคลื่อนอากาศแทนลูกสูบโดยตรงจุดเด่นของไดอะแฟรม Compressor ไม่ปนเปื้อนน้ำมันเพราะอากาศไม่สัมผัสกับน้ำมันหรือชิ้นส่วนที่หล่อลื่นโดยตรงเหมาะสำหรับงานที่ต้องการอากาศสะอาดเช่นอุตสาหกรรมยาและอุตสาหกรรมอาหาร การทำงานของปั๊มลมแบบโรตารี่คือการอัดลมโดยใช้ชิ้นส่วนที่หมุนแทนการเคลื่อนที่ขึ้นลงแบบลูกสูบโดยปั๊มลมแบบโรตารี่จะมีข้อดีคือทำงานเงียบให้แรงดันลมที่คงที่ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับงานอุตสาหกรรมเบา แต่มีข้อจำกัดคือไม่เหมาะกับการใช้งานหนักต่อเนื่องมากๆใบพัดสึกหรอง่ายกว่าระบบสกรูต้องดูแลเปลี่ยนบ่อย ปั๊มลมแบบสกรูเป็นเครื่องอัดลมที่ทำงานโดยใช้หลักการหมุนของโรเตอร์สกรู2ตัวเพื่ออัดลมให้มีแรงดันสูงขึ้น ข้อดีของปั๊มลมแบบสกรูทำงานต่อเนื่องได้ดีไม่ร้อนเร็วเสียงเงียบกว่าปั๊มลมลูกสูบใช้งานยาวนานและบำรุงรักษาน้อย มีประสิทธิภาพสูงในโหลดการทำงานหนัก หลังจากปั๊มลมทำงานมีการบีบอัดอากาศให้มีแรงดันสูงขึ้นนั้น ในขณะเดียวกันก็จะมีผลทำให้อุณหภูมิของลมอัดสูงขึ้นตามไปด้วยซึ่งจะมีอุณหภูมิสูงถึง2เท่าของอุณหภูมิลมขาเข้าซึ่งจะไม่เหมาะสมกับการนำไปใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆในระบบนิวแมติกเช่นกระบอกสูบและวาล์ว จึงจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่ช่วยในการลดอุณหภูมิของลมอัดลงซึ่งอุปกรณ์นั้นก็คือ After Cooler After Cooler จะมี2ประเภทหลักๆแบ่งตามลักษณะการระบายความร้อน ประเภทที่1คือ Air Cooler เป็นการระบายความร้อนของลมอัดด้วยลม ส่วนประเภทที่2 Water Cooler เป็นการระบายความร้อนของลมอัดด้วยน้ำ